นิทานเรื่อง ภารกิจอาบน้ำของน้องไอริ น้องไอริเล่นสนุกสุดเหวี่ยงกลางสนามเด็กเล่น ทั้งกลิ้งทั้งลื่นทั้งวิ่งตัวเลอะมอมแมมเสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบโคลนแต่ใบหน้ากลับยิ้มแย้มเปื้อนความสุขจากหัวใจ พอถึงบ้านคุณแม่ก็ยืนถือผ้าเช็ดตัวเรียก ไอริจ๋ามาอาบน้ำกันนะลูก แต่ไอริร้องเสียงดัง ไม่เอา แล้ววิ่งหนีทันที เธอคิดว่าการอาบน้ำคือศัตรู ไอริรีบวิ่งไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าเอาผ้าห่มมาคลุมตัว แอบแง้มประตูแอบมองเธอหัวเราะเบาๆ แม่ต้องหาไม่เจอแน่ๆ ทันใดนั้นไอริเผลอหลับตาแล้วจินตนาการว่าเธอลอยอยู่กลางสวนฟองสบู่เวทมนต์ ฟองสบู่ยิ้มให้เธอพูดได้ และมีแสงระยิบระยับ มีเป็ดน้อยบีบนวลอย่างร่าเริงไอริหัวเราะอย่างเพลิดเพลิน อาบน้ำก็ไม่ได้น่ากลัวนี่นา ไอริรีบกระโดดลงอ่างอาบน้ำฟองสบู่ฟูฟ่องลอยรอบตัว เธอหัวเราะมีเป็ดน้อยลอยอยู่ตรงหน้า แม้ผมจะเปียกแต่หัวใจก็อุ่น หลังอาบน้ำไอริใส่ชุดนอนลายดาวผมยังหมาดเล็กน้อย เธอนั่งอยู่บนเตียง ยิ้มเขินเขินแก้มอมชมพู ก่อนจะพูดเบาๆว่า พรุ่งนี้หนูจะอาบน้ำอีกก็ได้ ถ้าฟองสบู่พูดได้อีกนะ คุณแม่ยิ้ม พร้อมกอดไอริแน่นๆแล้วบอกว่า คืนนี้ตัวหอมนอนหลับฝันดีแน่นอนเจ้าหญิงตัวน้อยของแม่ นิทานจบแล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไอริ น้องเอรินด้วยนะคะ มาฟังนิทานสนุกๆด้วยกันค่ะ